สวัสดีครับ แนะนำ processor ตัวใหม่ของ DE นะครับ DLP สี่แปด FIR นะครับ อ่า ซึ่งเราจะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ชื่อ Audio DSP เวอร์ชันห้าจุดสี่แปด นะครับ เราก็แตกไฟล์นะครับ ผมผมแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นหน้าตาตัวนี้ อ่า ซึ่งผมก็โยนไปไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วล่ะ หรือว่าจะเข้ามาในนี้แล้วก็กดเข้าไปก็ได้ครับ กดเข้าไปปุ๊บเราเลือก Connect นะครับ อ่า Connect มีทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับ ยู เอส บี อาร์ เอส สี่แปดห้า Dante แล้วก็ Wi-Fi Router นะครับ Internet นะครับอ่าอันนี้อันแรกผมเป็นเลือกเป็น ยู เอส บี แล้วก็กด search หาปุ๊บก็คือจะได้ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ ก็จะเชื่อมต่อก็ Open มาก็ ประมาณนี้ จะโหลดแบบหนึ่งนะครับ อ่า แต่ผมใช้เป็นเข้าใหม่นะครับ ใช้เป็นเลือกเป็นเราเตอร์เพื่อที่จะได้ทำงานไกลขึ้น ก็เลือกเป็น Wi-Fi Ethernet Router นะครับ แล้วก็กด search หาก็จะขึ้นมาเป็น สี่แปด Processor นะครับ กดโอเค แล้วกด Open นะครับผม อ่า หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่คือหน้าตา gain ของ Input แล้วก็ Output นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สี่ in แปด out นะครับ และส่วนอันนี้คือเลือกว่า output แต่ละ output รับสัญญาณจาก input ไหนนะครับผม ก็เลือก B เลือก C เลือก D ได้เลยนะครับ แล้วก็ delay ก็มีให้ทั้ง input แล้วก็ output นะครับ ก็สามารถดูได้เป็น millisec ก็ได้เป็นเมตรก็ได้เป็น feet ก็ได้นะครับผมหน้าตา input ก็มี อี คิว ให้นะครับผม แปด band เวลาจะเปลี่ยนชื่อก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ Input แต่ละ Input ก็มี อี คิว ให้หมดนะครับ แล้วก็ Output ก็มี อี คิว แปด band นะครับ แต่ละ Output นะครับผม แล้วก็ Limiter ก็จะมาอยู่รวมกันหน้า Output นะครับ หนึ่งถึงแปด แล้วก็กดลิงก์นี่คือเราต้องการลิงก์ Input ก็โยนเข้าไปนะครับ A กับ B จะลิงก์กันก็โยนเข้าไป แต่ถ้าไม่ต้องการลิงก์ก็โยนออกนะครับ ในหน้า Output ก็เหมือนกันนะครับ สมมติผมเอาหนึ่งกับสองลิงก์กันก็โยนเข้าไปนะครับ เวลาทำ อี คิว ทำอะไรมันจะได้เหมือนกันทั้งสองอันนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็โยนออกนะครับ อ่า อ่าส่วนหน้านี้ก็จะเป็น FIR เกี่ยวกับการจัดการ FIR นะครับ เข้ามาก็คือจะเป็นหน้าตานี้ อันนี้ bypass หรือว่าใช้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อไปนะครับผมแล้วก็ apply ไปนะครับผมอ่าหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้า FIR ไฟล์นี้คือ manual EQ นะครับ ก็คือมีให้ปรับเยอะนะครับ ในหน้า FIR อ่าอันนี้ก็คือ Auto EQ นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่ก็คือหน้า FIR นะครับ กด หรือจะเป็นตัวนี้กดนะครับพิมพ์ความถี่เข้าไปนะครับกลับไปหน้า IIR ก็กดตัวนี้ ก็คือจะกลับมาหน้า IIR นะครับ อันนี้คือโหลดจากโน้ตบุ๊กเราที่เราเซฟไว้ ส่วนนี้เซฟลงโน้ตบุ๊กเรานะครับ ส่วนนี้ recall จากตัวเครื่องนะครับ ตัว driver ก็ติ๊ก recall to driver ก็เลือก preset แล้วก็กด recall ได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็ store ลง driver นะครับ ก็เลือกลงว่าจะให้ลงอันไหนก็กด store อันนี้คือ copy input output นะครับ เราจะ copy channel ไหนไป channel ไหนก็คือเราก็กด copy ได้เลยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ setup ก็ ไอ ดี หนึ่งคือชื่ออะไรอย่างนี้นะครับผม input เป็น analog ก็โอเคไปนะครับ ส่วนอันนี้ lock preset นะครับ ล็อกได้ทั้ง preset แล้วก็ล็อก output preset ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ปลดล็อก preset นะครับ อ่า ตัวนี้คือ preset ทั้งหมดในเครื่อง ซึ่งได้ถึง สามสิบสอง preset นะครับ ก็ของ DLP สี่สิบแปด FIR DE นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาถึง